สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดสูงแรก by จ๊าบอีกแล้วนะครับ วันนี้วันนี้ก็บอลเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าผมจะมาวิเคราะห์หนึ่ง หนึ่งคู่นะครับ ประจำค่ำคืนนี้นะครับ ในรอบตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ ในรายการเวลพรีเมียร์ลีกนะฮะระหว่างเดอะนิวทีมเดอะนิวเซนต์แล้วก็นิวทาวน์ เอ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ อ่าส่วนในเรื่องของตารางคะแนนนะฮะ ตอนนี้เดอะนิวเซนต์ก็อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ ชนะหกเสมอหนึ่ง แพ้ศูนย์นะฮะ มีสิบเก้าคะแนน ส่วนนิวทาวน์เองอ่ะมีอยู่อันดับที่สิบนะครับ ชนะสองเสมอสองแพ้สี่เลยนะครับ มีแค่แปดคะแนนนะฮะ ส่วนสองทีมที่พบกันล่าสุดเนี่ยนะฮะในล่าสุดเพิ่งไปเสมอกันนะฮะ เดือนแปดที่แล้ว ศูนย์ศูนย์ ทำอะไรกันไม่ได้เลย แล้วก็ เดอะนิวเซนต์ชนะไป สองศูนย์ แล้วก็ นิวทาวน์ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ โอ้โห ครึ่งแรกนี่มีแค่นัดเดียวเองนะฮะ แล้วก็ถือว่าสกอร์ต่ำสามเกมรวดเลยนะครับสำหรับทีมนี้เจอกัน สองทีมนี้เจอกันนะฮะ วันนี้จะต่ำอีกหรือเปล่านะครับ ส่วน เดอะ นิวเซนต์ เองนะฮะ ก็ฟอร์มล่าสุดของเขาเนี่ย ก็เพิ่งไปชนะฟินทาวน์ยูไนเต็ดหมูฟอร์มร้อนแรงมากครับ วันที่ยี่สิบแปดเดือนเก้านะ วันนี้ก็ โอ้ย วันนี้วันที่สามสิบเนี่ยฮะ สองวันที่แล้วหรือเปล่า นะครับ ชนะ หกสอง เลยนะครับ โอ้โห สกอร์สูงมากเลยทีเดียว แล้วก็โอ้ย เดอะนิวเซนต์ก็ไปแพ้ดันดีมานะฮะ ได้ ศูนย์สาม นะครับ แล้วก็เดอะนิวเซนต์ชนะ เอ่อ คาร์ดิฟโมโทรพิลิแทนนะฮะ มา เจ็ดศูนย์ โอ้โห หกสอง เจ็ดศูนย์ นะฮะ โอ้ ไม่ธรรมดาเลยครับ สำหรับนิวเซนต์นะฮะ และก็นิวทาวน์เองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ในวันที่ยี่สิบแปดเหมือนกันนะฮะ ก็เพิ่งไปแพ้บาลาทาวมา ศูนย์สอง นะครับ เสมอกับ แอร์บัสนะฮะ โอ้ สี่สี่ เลยครับ ครึ่งแรกนี่ สองสอง เลยนะครับ โหดมากเลยนะฮะ แล้วก็วันที่สิบเจ็ดเนี่ย ก็เพิ่งไปแพ้ เอ่อ เพนนี่บอล เอฟ ซี มา สองสาม นะครับ โอ้โห ดูสกอร์ในครึ่งแรกสิครับ สามนัดเนี่ย สองลูก สี่ลูก หนึ่งลูกเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ ถือว่าเจอกับทีมไหนเกิดสกอร์ทุกทีนะครับ สำหรับนิวทาวน์นะครับ ส่วนราคานะฮะ ราคาสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ราคาเนี่ย เปิดมาที่ต่อสองลูกนะครับ ต่อสองลูก สังเกตดูไหมฮะว่าราคาเปิดมา หนึ่งจุดห้า ครบสอง ราคาฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมันจะแค่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ แต่ว่าตอนนี้มันไหลขึ้นเป็นสองลูก และก็ราคาฝั่งทีมเยือนมันเป็น ศูนย์จุดแปดศูนย์ มันสลับกันไหมฮะ เห็นไหมฮะ แสดงว่าวันนี้น่าจะชนะกันที่หนึ่งหรือสองลูกนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ ผมคิดว่าน่าจะชนะกันที่สองลูกนะฮะ อาจจะไม่เกินสองลูกนะครับ อันนี้ผมดูจากราคาน้ำแบบนี้นะฮะ และก็ ราคาพูตรงนี้ หนึ่งจุดสองศูนย์ เนี่ยนิ่งมากเลยนะครับ กับ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ คิดว่าวันนี้ยังไง เดอะ นิว เซนต์ ก็น่าจะชนะนะฮะแต่ว่าบางครั้งนะครับบางครั้ง ศูนย์จุดแปดศูนย์ แบบนี้ถ้าสลับกันแบบนี้บางครั้งก็ชนะที่ราคาต่อสองลูกหรืออาจจะเป็นสามลูกนะครับอาจจะได้ลุ้นลูกสามแต่ว่าผมคิดว่าสองลูกนี้น่าจะมีนะฮะถ้าราคาแบบสลับไขว้กันแบบนี้นะฮะส่วนมากนะครับส่วนมากที่ผมเคยเจอนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะเป็นไปตามที่ผมเคยเจอหรือเปล่านะครับอ่าส่วนสูงต่ำเต็มเกมนะฮะสูงต่ำเต็มเกมเนี่ยเปิดมาที่สามลูกโอ้ราคาถ้าราคานี้สวยเลยนะฮะ ศูนย์จุดเจ็ดแปด เนี่ยแต่ว่าตอนนี้นะครับมันไหลขึ้นเป็นสามควบนะฮะ แต่ว่า ศูนย์จุดแปดแปด นี่กับ ศูนย์จุดเก้าสาม ก็ถือว่าสวยนะครับมีโอกาสสามลูกนี่น่าจะแน่นอนโอ้โหถ้าราคาแบบนี้ถ้าฝั่งทีมนิวทาวน์สามารถทำประตูได้ก็ต้องเป็น สามหนึ่ง แล้วครับ อ่า สองศูนย์ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง แล้วฮะถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ อ่าจะเกิดสกอร์ประมาณนี้นะครับ สามถึงสี่ ลูกนะครับแล้วก็ ครึ่งแรกเนี่ยผมว่าใส่กันตั้งแต่ครึ่งแรกนะฮะดูจากสถิติของทั้งสองทีมแล้วนะฮะ มีสกอร์ในครึ่งแรกอย่างแน่นอนหนึ่งลูกนะฮะแล้วก็ไปลุ้นลูกสองนะครับหรือลูกสามลูกสี่ในครึ่งหลังนะครับคิดว่าครึ่งแรกก็ มีในครึ่งแรกแหละหนึ่งลูกก่อนนะครับแล้วก็ลุ้นลูกสองแล้วก็ ถ้าไม่มีก็ไปลุ้นลูกสามลูกสี่ในครึ่งหลังต่อนะครับ อันนี้ผมจากการที่ผมวิเคราะห์จากราคาและก็สถิติที่เคยพบกันหรือก็ผลงานของทั้งสองทีมนะครับอ่าเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันในรอบที่หนึ่งสี่สิบห้านะครับ The New Saints แล้วก็ New Town เอฟ ซี นะฮะส่วน อ่าสุดท้ายนะครับส่วนท่านใดที่ยัง อ่าไม่มีกลุ่ม วี ไอ พี นะฮะหรือต้องการมีกลุ่ม วี ไอ พี เพิ่มนะครับก็สามารถแอดไลน์ด้านล่างนะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับอ่าสามารถเข้ากลุ่มได้เลยนะครับมีทีเด็ดประจำทุกวันนะครับมีทีเด็ดให้ ทั้งวันทั้งคืนที่มีบอลนะครับวันไหนบอลน้อยก็ ก็ตามที่บอลมีนะฮะวันไหนบอลเยอะก็ให้ทั้งวันเลยครับตั้งแต่เช้าถึงค่ำถึงรอบดึก ถึงสว่างเลยก็มีนะฮะบางวันนะครับอ๋อยังไงก็ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่รับฟังคลิปนี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ